ค่ะทุกคน วันนี้ไกลกันจะอาสาพาไปหลงแถวไซโปะกับพี่น้อง บอกเลยว่าเป็นคนกระบี่แต่ไซโปะฝั่งนี้ฉันไม่เคยมาซึ่งวันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราอีหลงไม่หลงเป้าหมายของเราคือ คา คายัคไซโปะ เอ็นปลายมันติดจะแต่ไม่ฮ้อนมาที่กับวันนี้ก็เลยมาเล่มโยเป็นปรือ เดี๋ยวระหว่างทางนี่จะเห็นว่าคนกระบี่นะคนกระบี่เนาะเขาก็จะเรียบโปรก ปาล์มโปรกยางปันนี้เลยถึงระหว่างทางเราก็จะเจอบรรยากาศปันนี้เลย มาเล่นว่าเราเข้าไปกี่โลได้ ซึ่งการเนียนลงของจริงเพราะว่าคนเด็กคนกลับก็ไม่เคยไป คนกลับก็ไม่อ้อนไปซึ่งคนพาไปก็ไม่อ้อนมา อันนี้แหละก็เรียกพาไปลงของจริง คือถ้ามาเดียวกับใกล้กันถ้าทริปไหนไม่ลงเงินคือว่ามาพิษตัววิญญาณไม่ก้าวหลัง บอกเลย ไม่งั้นจะไม่เป็นตีมาของคำว่าใกล้กันนะถ้าพาไปลง ต้องได้ลงก่อนนะครับพี่น้อง วันนี้อากาศเตกระบี่นะจ๊ะประมาณ36องศาในเดือนเมษายนปี2000เซนะคะ2024 2024เดี๋ยวต้นก็อย่าทักเราคนกันไหนเราคนกระบี่นี่ได้2024เราก็เดินทางมาเกถึงแล้ว จะเห็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาเนาะมันหน้าแล้งกันซึ่งมีเนียนแหลงนัด มันก็เลยไม่หาความสดชื่นไม่ค่อยพบแต่ว่า อันทำดินล่าปีหน้าปีโน่ปีหน้าปีนู่นปีต่อๆไปน่าจะดีขึ้นนะทุกคน จากตรงนี้ เราจะเห็นโน่นสายมือลิบๆอยู่ในป่าปามนู่นเราจะเริ่มเป็นเล่เริ่มเป็นบ่อกุ้งเลยนะ ฮัลโหลข้างหน้านี่วันนี้วันดีแล้วเนาะเรามานี่ เราไม่รู้ไปลงอยู่แต่คายักว่าลงอยู่บ้านนานเนี่ย นู่นข้างหน้านู่นมันจะเป็นประเพณีไม่รู้ว่าแต่งงานหรือว่ามันไม่ต้อง คนอิสลามเนาะ คนแค่เรานี่แหละไปเรียกก่อนเรา ช่วยงามๆกันไปเป็นอ๋อวันนี้คาดว่าให้กันมาก อันนี้คือเวิร์บตือเดานะทุกคนพอไม่รู้ก็ทำให้เลย ซึ่งตอนนี้เวลาก็เริ่มยับเหนื่อยแล้วนี่ที่ชิเพราะว่าเราแวะกินข้าวที่นี้กันก่อน เราคิดว่าเรามาฟังเจ้าบ่าว เดี๋ยวเรามาช่องกันก่อนนะเราคือเราอยากรู้เรื่องเพื่อน
อย่าเสือก
แล้วเลยไม่ยันมานี่ไม่ใช่งานแต่งงานกันทุกคนนะนี่จ้างานมาสู้ข้อกัน มาเล้งมิโดยบ้านเราเขาเรียกมาเล้ง มาเล้งว่าก็ไหว้ไม่ ไม่อันนี้ไอ้นั่นไม่ใช่เย็บมันคือเย็บมาเย็บมันไม่ถึงว่าไปลองท่ามเลยว่าเก้าอี้ให้ไม้ซึ่งวันนี้พอมาเล่นคือมาเล่นมาเล่นเล่นก็เลยก็เป็นเรื่องเป็นราว พร้อมเจรจาสินสอดทองมั่นว่าเก้าอี้ตกเต่าใดไอ้ไรว่าปันซื้อ มีคนกระบี่นะแต่ว่า ในชีวิตนี้ใช่โปเพิ่งมาอ้นเด็กพี่น้องเออ เนี่ยถอยตรงนี้นะเราโยกอ๋อเราโยกเข้าศาลาได้แต่ว่า อ๋อเออสวย คือเราจอดตรงนี้ได้มั่งนี่ เนี่ยเสียบเขาว่านี่เลยตามบางนี่ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวระว่างน้องก็นางเราป้าไปเล่ นี่พี่น้องเรามาถึงแล้วท่าเรือไส้โปเอ้ยมานี่พาไปเล่พาไปเล่ นู่นข้างหน้าเราอันนามันจะมีข้างหน้าเรานู่นนั้นมันจะมีแพที่เขาเปิดเป็นร้านอาหารเช่นมานู่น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 เขาจะมีเปิดเป็นร้านอาหารแต่ว่ามันเปิดที่11อันนี้เปิดที่11ซึ่งถ้าคนเดียวมากินนั่นก็คือต้องโทรเรือห้างยาวจากศรีราชให้มารับ ซึ่งถ้าว่าเวลาน้ำลงนั้นต้องเดินไปตามผ่านนั่นแต่วันนี้ ร้านอาหารเราไหวก็เป้าหมายเราวันนี้คือพาไปพายแคนู นี่จะเป็นบริษัทแคนูไส้โปะคายัก ก็จะมีทีนี้เนาะเวลามาก็จะมีบังเป็นเจ้าหน้าที่ก็คือเขาจะทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้า แล้วก็เป็นไกด์พาไปเที่ยวเพราะว่าการมาเที่ยวชุมชนเราต้องใช้ไกด์ชุมชนพอไกด์ที่มาที่อื่นนั้น ไกด์ที่มาที่อื่นนั้นรู้จักจริงแต่ว่าจะให้โรสึกโรลึง เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเรื่องโบราณโบราณนี่ต้องไปกับไกด์ชุมชน แต่ที่เห็นมาทีนี้ก็คืออันนี้ถือว่าครบนะทุกคน เสื้อชูชีพมีทีนี้เนาะมีห้องน้ำบริการมีน้ำดื่มเรือได้มาตรฐานถ้าเรือได้มาตรฐานเนาะทีนี้คือการขึ้นลงง่ายไม่ลำบากคือไม่ ก็บรรยากาศตรงนี้เราก็จะได้เห็นความเป็นชุมชนนะทุกคน แหละมันจะเห็นความเป็นชุมชนเนี่ยวิถีชุมชนซึ่งบางก็บอกว่าตอนที่เราไปเนี่ยเราก็จะมีท่าไม่เล่มีแพมีที่เขาเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ กันจะพาอาซาพาทุกคนไปล่องปลากันครับ ค่ะทุกคนวันนี้เนาะเมื่อเดี๋ยวบอกว่าวันนี้เราวันนี้ไปพายแกนู่ ชมสำรวจคลองไส้โปตอนนี้เขาเรียกคลองไส้โปไหมบัง
ใช่ปู
ก่อนเอิญก่อนในเราอีไปพายเรามาทำความรู้จักกับตาโก้สถานเทกอน นี่คนนี้เนาะคนพื้นเทแล้วคือกันนี่คือทุกคนต้องรู้จักบังรุ่น
ครับ
บังรุ่นสลามอะลัยกุมค่ะ
เลยกุมสลาม
บังรุ่นอยากรบกวนข้อมูลนิดนึงสายเดียวบังรุ่นได้มาทำตรงนี้ปะน่ะ
ครับก็คือเหตุผลหนึ่งตอนแรกนะผมเองผมก็มีพื้นฐานมาจากการพายเรือที่ท่าลีนจุดเริ่มต้นแต่ว่าบังเอิญว่าผมเองถิ่นฐานเดิมก็คืออยู่ที่นี่ก็เลยอยากจะทำให้
ค่ะ อ๋อ ชุมชน
ที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวในลักษณะของชุมชนก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวดังนั้นก็มาบุกเบิก
อืม
ในการพายเรือคายัก
ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยถึงใช้เวลายังไม่นานเกินไปนะก็ประมาณ2 เดือนที่เริ่มต้นแต่ว่าเนื้อสิ่งอื่นใดคือหมายถึงว่าสถานที่มันเอื้ออำนวยในการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์
อืม
เช่นป่าชายเลนก็อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์และอีกอย่างหญิงก็คือคนพื้นที่เขาก็ได้มีรายได้
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่จะจุดชนวนให้คนพื้นที่เนี่ยเขาได้รับรู้รับทราบว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาได้อะไร
อืมอืมอืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เริ่มต้นที่จะทำให้เขาได้มีรายได้จากส่วนนี้แหละ
อ๋อก็คือว่าเมื่อเวลาบางทำตรงนี้ก็คือให้ชุมชนมีส่วนร่วมมันอะไรเนาะเสือนุ่มจากชาวบ้านมา
ครับ ชุมชนมีส่วนร่วม ใช่ใช่แล้วเรียกว่าหญิงก็คือเรื่องขนมนมเนยที่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยเนี่ยเราจะใช้ขนมของพื้นไอ้ของท้องถิ่น
อ๋อ อืม
มา บริการนักท่องเที่ยว
อ่า นี่ค่ะทุกคนคะถ้ามากระบี่เนาะซึ่งการเลขความวุ่นวายคือไม่อยากไปแออัดกับคนมากๆกันการแนะนำที่นี่ไส้โปแรกเดียวตอนเรามานี่บอกเลยว่ามาถึงเหนื่อยพี่น้องเออถึงก็ไม่ได้กินข้าวอ่ะไม่ได้กินข้าวว่าหน่วยยืมบัตรเครื่องกันเที่ยวโนเว้นไปกินนมจีนร้านนมจีนร้อยอย่างปักร้อย
นมจีนข้าวยำอะไร
นมจีนบานๆ
บ้านๆครับบ้านๆครับ
พักบานๆแต่ไม่ปลอดแต่ว่าปลอดชานถึงกาตาว่ายากอะทุกคนได้แลคลิปนี้เนาะอยากเชิญชวนมาเที่ยวกระบี่มาแลมาส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเพราะว่าทุกวันนี้คือเมืองกระบี่เราวันมีพื้นท่านมีพื้นที่มากมีแหล่งท่องเที่ยวมากค่ะแต่ว่ารอทุกคนและรอทุกคนมาคอนพอบซึ่งถ้ามาแล้วก็ที่ตีป้าก็คือมาแล้วเนี่ยนอกจากมาเที่ยวแล้วเก็บความประทับใจเนาะรับไปแล้วก็ช่วยอนุรักษ์ชุมชนบ้านเรากันเนี่ยแหละ นี่จะให้แลว่าพื้นที่โดยรวมของไทยนี่ว่าพันช่วยพันปรือ
ส่วนมากชาวบ้านทำอาชีพประมง
เออเนี่ยค่ะเห็นไหมเราก็ถ้ามานี่ก็จะได้เห็นว่าวิธีชุมชนนั้นมันมีเรือมีอะไรแบบนั้นแหละ
ดีไม่ดีนะว่าชาวเนี่ยเพราะว่ามันจะมีชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาอะไรพวกเนี้ยก็มีหัวปลาโบะครับปลาสดๆนี่ทั้งนั้นเอาไปต้มยำทำแกงได้ไหมครับ
ได้ปลาสดๆขนาดเนอะเออร้อยร้อยร้อย อ่า
ไอ้นี่คือเป็นเสน่ห์อีกอันนึงครับของชุมชน
อืมก็ ยังไงก็ถึงกับวันนี้เนาะบอกเลยว่าอัลฮัมดุลิลละห์เวลาเรามา บางรุ่นวันนี้อนุเคราะห์เรือให้เราไปเที่ยวค่ะทุกคนไปกันเลยไปเลยไปพายเรือกันไปมาตาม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 มา พร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้มีพร้อมนะจ้าตั้งเสื้อชูชีพตั้งเป้ากันนะมาแต่ตัวไม่ต้องมัวกับไก่มาถึงเดี๋ยวนี้มีให้ครบจ้า ไปกันเลยก่อนเราไปนะคะ เราต้องมาหยิบ ไม้พายแจกไม้พายคนละอัน เอาค่ะไม้พายคนละอัน ไปดูกันค่ะว่าสนุกแค่ไหน ตามมา
เอาไปลูกว่า
ไปไกลหน้าจงคนไปลำนูน อ่ะ
จ้า
ชุบลำชุบลำเขียว ชุบลำแดง ชุบลำแดง
เย็นไหมเปล่า สบายเนาะ
ชุบลำแดง หน้ายวงหน้าตัวยงหลังก็เดี๋ยว นุ่นจากนุ่นก็ออกไปห้าปลา วันหน้าเถียวนี่จันว่าบ้านเราวันหน้าเถียวหน้าเถียว มา เดี๋ยวเราก็ ไปกันเลยถอด สับข้างกางเกงขึ้น ก่อนอื่นนะคะ เราต้องปริ้นค่ะ ปริ้นก็ก่อนกับทุกคนปริ้นค่ะ ขึ้นเลย หนังตรงนี้นี่เทหนังให้หน่อยนี่เทหนังนี่หน่อยเทหนัง แล้วเราอยากได้ที่เรื่องมั่งไม่ได้จะรับกัน เอาขึ้นเลยขึ้นเลยเลยเลยช่วยพลักเรือแล้ว เอา ไม่ผือไม่ผือ จ้ะ พร้อมมากค่ะ อ้าวพิธีพายครับทุกคนกัดเต้ที่พาองค์จ้าตาไหวเย้ยไปจ่ายกัดคว้าไปคว้ากัดจ่ายกัดไป อยู่นี่ตื้อบันนีเออตื้อบันนีตื้อบันนี